สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาเฮ็ดอั่วกบเนาะจ้า ก็มีพริกจ้า ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใบมะกรูดซอยค่ะ ผักคะแยงค่ะ แล้วก็กบค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแขนตัดขาแล้วค่ะ เอาควักไส้ออกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อกบค่ะ สับละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเฮ็ดกันเลยค่ะ อันนี้คือเนื้อกบเด้อจ้า สับทำความสะอาดแล้ว แล้วก็สิมีพวกตับแล้วก็มันของกบนะจ้า นี่ก็พริก กระเทียม ตะไคร้ค่ะ ตำละเอียดแล้วค่ะ ก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ ตามด้วยผักคะแยงค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า แล้วก็เตรียมยัดไส้กันเลยค่ะ ยัดกบค่ะ นี่คือตัวกบค่ะ ตัดแขนตัดขาออกไป ไปฟักเนาะจ้ะ ให้ละเอียดแล้วก็มายัดใส่นี่ล่ะค่ะ ใส่เครื่องปรุง ทางในเราสิล้วงขี้อิหยังออกแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้าตัว เสร็จแล้วจ้า ตัวสิประมาณนี้ล่ะค่ะ สามตัวโลกว่าจ้ะ แล้วก็สิไปปิ้งจ้ะ ใส่ไม้หีบปิ้งเนาะจ้ะ นี่ก็คือไม้หีบนะจ้ะ ใส่ไม้หีบหนีบจ้ะ เอาเชือกมัดค่ะ เสร็จแล้วจ้า ไปปิ้งกันเลยค่ะ ปิ้งไฟอ่อนอ่อนจ้ะ ใช้เวลาโดนอยู่จ้า จ้ะ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาประมาณนี้ล่ะค่ะ